ถ้าอยากจะให้เขาเริ่มเปย์สำหรับใครที่รู้สึกว่าแฟนยังไม่ค่อยเปย์นะคะ เริ่มแบบนี้ค่ะ จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาซื้อได้ที่เขาให้ได้โดยที่ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเกินเบอร์เกินไป ถ้าคุณอยากให้เขาเปย์อย่าเริ่มที่ของใหญ่ ๆ อย่าเริ่มจากอะไรที่เขาต้องคิดหรือว่าลำบากใจว่าเอ๊ะจะซื้อหรือไม่ซื้อดี บางครั้งอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ค่อยเปย์ดังนั้นเนี่ยนานๆทีเขาจะเปย์หรือนานๆทีฉันจะขอฉันขออันใหญ่ไปเลย no เราไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาไม่เปย์นะมันคืออะไร โดยเฉพาะถ้าใครที่มีแฟนในสถานะที่เขาจ่ายได้หรือแฟนรวย เขาไม่ได้กลัวการจ่าย แต่เบื้องหลังของการเปย์นั้น หรือการจ่ายนั้นมันมีความรู้สึกบางอย่างที่ติดอยู่ในใจของเขา ผู้ชายกลุ่มนี้นะ ผู้ชายรวยไม่ได้กลัวการเสียเงิน แต่เขากลัวเสียอีโก้ บางครั้งเขากลัวว่าจะดูโง่ในสายตาของผู้หญิง ที่แบบว่าบอกให้ซื้อหน่อยแล้วก็ซื้อให้ผู้ชายบางคนมีอีโก้นะคะเขาจะไม่อยากทำตามคำสั่งของคุณ เทคนิคพวกนี้ยังมีอีกเยอะมาก ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำยังไง ให้ผู้ชายของคุณแสดงออกถึงการรักคุณ ดูแลคุณอยากเปย์คุณ โดยเฉพาะถ้าใครที่รู้สึกว่าแฟนจ่ายได้ แฟนมีสถานะนะอีบุ๊กเล่มนี้จะบอกคุณ คุยแบบนี้ถึงมีแฟนรวย เป็นเทคนิคในการคุยแล้วเพิ่มมูลค่า คุยแล้วคุณกลายเป็นผู้หญิงที่ดูแพง น่าสนใจและไม่ธรรมดา ทักไปเลยค่ะ ไปบอกทีมงานว่าคุณต้องการอีบุ๊กเล่มนี้